เดินทางสู่ช่วงเวลาดีๆกับผมและมินิเมดพาวพี่ที่ Florida
Florida สหรัฐอเมริกา ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตส้มที่ดี และเป็นต้นกำเนิดของเนื้อส้มคุณภาพ ที่นำมาใช้เป็นวัตถุดิบของผลิตภัณฑ์น้ำส้มมินิเมดพาวพีทุกขวด เริ่มต้นจากการคัดสรรเนื้อส้มคุณภาพดีอย่างพิถีพิถันด้วยการเก็บด้วยมือ และนำมาผ่านกระบวนการผลิตอันทันสมัย และบรรจุในขวดที่สะอาด ปลอดภัยได้มาตรฐาน ได้ไปเยือนถิ่นกำเนิดของ Minute Maid Pulpy กันถึง Florida สหรัฐอเมริกา brand ambassador ณเดชน์เข้าใจเลยครับว่า เพราะอะไร Minute Maid จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถมอบประสบการณ์สดชื่นแบบเต็มน้ำเต็มเนื้อ ของน้ำส้มผสมเนื้อส้มธรรมชาติแท้ๆที่แตกต่าง ที่สามารถขึ้นแท่นครองความเป็นแบรนด์น้ำผลไม้ขายดีอันดับหนึ่งของโลกมากว่า 60 ปี Minute Maid Pulpy อร่อยเต็มน้ำเต็มเนื้อ
Minute Maid.